สวมรองเท้าคู่ละ80ถือกระเป๋าแค่ไปละพันเสื้อกระโปรงก็199ก็ยังถูกมองว่าดีเกินไป สรุปเลยละกัน ไม่ว่ากูจะทำอะไร มึงก็ไม่ชอบกู เพราะว่ามึงไม่ชอบขี้หน้ากู กูว่ามันเข้าใจง่ายดี สั้นๆ มึงอิจฉากูไงจบแค่นั้นแหละ เหตุผลของมึง พอกูจะมีกินมึงก็ทำใจไม่ได้ เพราะมึงต้องการเห็นกูลำบากอยากให้กูจมอยู่กับพื้นโทษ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 น่าสมเพชจริงๆ คนขี้อิจฉามันน่าสมเพชคนขี้อิจฉามันน่าสมเพชพอกูไม่มีกินมึงก็นั่งหัวเราะชอบใจถามว่ากูกินอะไร แล้วมึงเคยช่วยกูไหม ไม่เคยเลยมึงก็นั่งหัวเราะชอบใจ แล้วมึงจะถามกูทำไม มึงต้องการอะไร สรุปเลยละกัน ไม่ว่ากูจะทำอะไร มึงก็ไม่ชอบกู เพราะว่ามึงไม่ชอบขี้หน้ากู กูว่ามันเข้าใจง่ายดี สั้นๆ มึงอิจฉากูไงจบแค่นั้นแหละ เหตุผลของมึง ไม่ว่ากูจะทำอะไร มึงก็ไม่ชอบ เพราะว่ามึงไม่ชอบขี้หน้ากู พอกูจะมีกินมึงก็ทำใจไม่ได้ อยากให้กูจมอยู่กับพื้นพอกูจะมีกิน มึงก็อิจฉากู มึงก็ว่ากู ต่างๆนานา เพราะว่ามึงไม่ชอบขี้หน้ากู คนขี้อิจฉามันน่าสมเพชกูอยากจะรู้จิตใจของมึง มันทำด้วยอะไร มึงมักทนไม่ได้ ถ้าเห็นใครดูดีกว่ามึง มึงเป็นอะไรก็อยากจะรู้